อันนี้นะคะแอดก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะคะ เป็น ตัวที่วางโทรศัพท์นะคะ จะเป็นรุ่นนี้ค่ะ เปิดมาข้างในกล่องนะคะ ก็จะมี เป็นตัวแท่นตัวนี้นะคะ ที่เอาไว้เสียบกับตัวช่องแอร์นะคะ เขาจะเป็นซิลิโคนค่ะ แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาเป็นพวกสายชาร์จอะค่ะ หนีบเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็ซองอันนี้นะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้เป็นตัวแผ่นแม่เหล็กนะคะ สองแผ่นค่ะ อันนี้คือคุณลูกค้าจะใช้แผ่นไหนก็ได้นะคะ จะเป็นตัวสีเงินก็ได้ หรือว่าตัวแผ่นหนังสีดำก็ได้ค่ะ เอาที่ชอบนะคะ อันนี้จะเป็นตัวกาวค่ะ ตรงนี้คือเขาจะมีกาวให้อยู่แล้วนะคะ เอาไว้ติดกับตัวหลังโทรศัพท์ค่ะ แต่ว่าเผื่อคุณลูกค้าเปลี่ยนเคสหรือเปลี่ยนเครื่องอย่างเงี้ยค่ะ ที่เวลาลอกตัวนี้ออกแล้วกาวเขาจะไม่อยู่ใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนเป็นแผ่นใหม่ได้นะคะ เขาจะมีมาให้สองแผ่นค่ะ อันนี้เดี๋ยวแอดจะลองมา test กับ iPad ให้นะคะ ซึ่ง iPad เขาจะมีน้ำหนักหนักกว่าตัวโทรศัพท์ปกตินะคะ อันนี้เดี๋ยวแอดจะลองเป็นแผ่นสีเงินให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คุณลูกค้าซื้อไปก็สามารถเอาเป็นลอกกาวตรงนี้แล้วก็แปะได้เลยนะคะ
แต่อันนี้เดี๋ยวแอดจะขอใช้เป็นตัวสกอตเทปแปะนะคะ ว่าแบบแปะอยู่บนรถ อันนี้ก็คือ
ด้านข้างนะคะ ก็คืออยู่ค่ะ เขารับน้ำหนักได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวแอดจะลอกแล้วก็ลองเป็นตัวสีดำให้ดูนะคะ ก็คือไม่หล่นนะคะ อันนี้คือแอดลองเอาลองกับพวก iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสอง สิบสาม แล้วอะค่ะ ที่เขาจะมีแม่เหล็กอยู่ที่ตัวโทรศัพท์นะคะ คือมันแรงดูดมันจะไม่พอค่ะ ต่อให้คุณลูกค้าจะไม่ใส่เคสก็ตาม คือควรยังไงก็ควรที่จะเอาแผ่นแม่เหล็กสองตัวนี้ค่ะ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะคะ แปะที่ตัวละตัวโทรศัพท์อะค่ะ เพื่อที่จะให้ตัวเนี้ยเขา ดูดกันนะคะ มันจะแน่นกว่าค่ะ